สวัสดีครับ พบกับผม MASER G ทู พี เอส อีกเช่นเคยนะครับ ก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแอปที่มีชื่อว่า WeSing นะครับร้องเพลงแลกเงิน อันดับแรกก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมุ่งสู่ หนึ่งหมื่น sub นะครับ มีรางวัลแจกมากมายและอาจจะแจกกิจกรรมแจกของรางวัลเงินสดมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับแอปนี้ไม่แน่ใจว่าเล่นใน iOS ได้หรือเปล่านะครับ แต่ Android สามารถโหลด ใต้คลิปได้เลยทั้งรหัสแนะนำและลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ ถ้าใครเล่น iOS ได้ก็ สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ผมจะได้แปะลิงก์ของ iOS ไว้ สำหรับแอปนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะร้องเพลงเพราะหรือร้องเพลงเพี้ยน แค่คุณมีใจรักในเสียงเพลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวป๊อปร็อก อาร์ แอนด์ บี ลูกทุ่งสตริงได้หมดนะครับ สามารถร้องเพลงเพื่อหาเงินได้ทั้งนั้น ไม่ว่าจะถนัดเชิญเพื่อนหรือไม่ถนัด ก็สามารถหาเงินได้ทั้งนั้นสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ให้มาตรงที่มุมขวาบนเลยนะครับ เมื่อแตะเข้ามามุมขวาบนก็จะเห็นเมนูนี้นะครับทำการใส่ Invite Code ให้เรียบร้อยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เขาจะจับเวลาสำหรับผู้เล่นใหม่ นะครับ ให้รีบใส่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวผมจะแปะไว้ทั้งในคลิปและใต้คลิปพร้อมลิงก์ดาวน์โหลดเลยนะครับ ทางรหัสแนะนำด้วยนะครับทำการใส่ให้เรียบร้อยจะได้มองเห็นการถอนนะครับ เมื่อใส่ Invite Code เสร็จแล้วให้มาเมนูที่สองคำว่าดอกไม้นะครับทำการเช็คอินให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อรับดอกไม้ แล้วก็จะมีภารกิจสำหรับดอกไม้ต่างๆนะครับ เพื่อนำดอกไม้ไปมอบให้ผู้ที่ร้องเพลงนะครับ แล้วก็เมนูต่อมานะครับ การถอน การถอนก็จะมีตั้งแต่ ห้าสิบแปด บาทจนไปถึง แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทเลยนะครับ แล้วก็มีเมนูของ การถอนเป็นเพชรนะครับ ก็ต้อง ใช้ WeSing ใช้แอปอย่างน้อย สี่ วันต่อสัปดาห์นะครับ เพชรถึงจะขึ้นนะครับ ก็คือเราต้องร้องเพลงภายใน สี่ วัน ต่อ หนึ่ง อาทิตย์ก็คือ เจ็ด วันเราต้องร้องใน สี่ วันนะครับ เพชรจะขึ้น แล้วก็สำหรับสายไม่เชิญก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าไม่สะสมเพชรก็ ร้องเพลงแลกตั๋วนะครับ เอาตั๋วมาแลกตรงนี้นะครับ หนึ่งพัน ตั๋วก็ประมาณ หนึ่ง ดอลลาร์กว่าๆนะครับ กดแลกตรงนี้ได้เลยถ้าครบ หนึ่งพัน ตั๋วนะครับ แล้วก็ขอบคุณ แปดสิบสี่ ท่านที่แอดเข้ามาเป็นจำนวน หกพันสามร้อยเจ็ดสิบ ตั๋วนะครับ ผมได้ทำการถอนไปเยอะมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูประวัติการถอนของ เดือนที่แล้วนะครับ เพราะว่าเดือนนี้ก็ยังไม่ได้ถอนนะครับ เดือนที่แล้วถอนไปเจ็ดอ่าร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับ สำหรับแอปนี้เราสามารถเลือกเพลงได้ตามต้องการเลยนะครับ ใครจะร้องเพลงแนวไหนก็แล้วแต่เลยนะครับ ร้องเพลงแนวไหนคุณก็สามารถหาเงินได้ทั้งนั้นนะครับ ใครแอดมาผมก็รับหมดนะครับ ในการเลื่อนขั้นนั้นในแต่ละครั้ง แต่ละเลเวลนะครับ มันก็จะมีเพิ่ม ในการโควต้าเก็บเพลง เอาไว้ไปซ้อมแล้วก็ได้ดอกไม้ในการล็อกอินแต่ละวันมากยิ่งขึ้นนะครับ ในแต่ละเลเวลก็พยายามเลื่อนขั้นให้เยอะๆนะครับ ใช้งานทุกวันนะครับ มันมีสิทธิพิเศษมากมายนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมใหม่สำหรับแอป WeSing ร้องเพลงแลกเงินนะครับ ถ้าคุณรักในเสียงเพลง อยากหาเงินด้วยเสียงเพลงก็ WeSing เลยนะครับ ก็ฝากกลุ่มกันด้วยวัยรุ่นสร้างตัวหาเงินแอปฟรีสำหรับผู้ที่สนใจในแอปฟรีนะครับ เข้ามาแลกเปลี่ยนรหัสแนะนำหรืออัปเดตข่าวสารร่วมกันแอปไหนจ่ายไม่จ่ายเราอัปเดตกันทุกๆวันแม้วันที่ผมไม่ลงคลิป ผมก็เข้ามาอัปเดตข่าวสารนะครับ และอาจจะมีกิจกรรมแจกของรางวัลภายในกลุ่มวัยรุ่นสร้างตัวหาเงินแอปฟรี วี สอง นะครับ เข้ามาติดตามกันเยอะๆ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ ถ้าแก่กันอย่าลืมกด Subscribe นะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นแอปอะไรมานำเสนอหรือมีแอปใหม่อะไรมาอัปเดตข่าวสารแนะนำกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ผม MASER G ทู พี เอส ก็ขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าและเจอกัน บ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.